มาไปดีพี่น้องตอนเศร้าๆมาแต่ละห้าโค้งพี่น้องก็เลยมาแวนี่แล้วจะมาเวกินตำกินเขาเล่นอยุคกางทางเราพี่น้องนอหาัอยุคกางทางท่าโค้งเลยพี่น้องโซ่ไส้หนิคนที่มาพ่อครับกำลังใส่หน่อยมาเล่นกับน้องเขึ้นหันกันน้องคนนี้ครับมาทำขนมคนที่พี่น้องนอหันท่าโค้งหันทางโค้งพี่น้องหันท่าโค้งโซ่ไส้หานทางโค้งหานเจมวยโซ่ไส้เด้ออ่าพี่น้องป้ามาถ่ายกินเขาดิพี่น้องหมดเลย แลี่ยปน่องอนครพี่น้องก็มีหอสมโมไม่นเาจะอากกนมพีาปิ้งหัวใจปิ้งตับปิ้งไก่นองพี่น้องนอกพวกไก่นาะเลยพากันมาแว่กินเเนี่ยมึงเห็นลาเทือมลายเทือเลยเบินวลเบิก็หน้าเวลชิมฟีมืมอรบนเบิงก็หน้านอพี่น้องนอกท่านท่านเจ่หมวยทานโค้งโศกชัยน้อพี่น้องนี่ย พี่น้องเนาะก็เลยว่ามาแว่เล่นแว่นั่นพักพอนสักก่อนเอามาแต่ละห้าโคกนะพี่น้องเนาะคุณละละห้าโคกก็มาได้ทั้งคุณละพี่น้องมาแต่ละห้าโคกก็เลยมาแว่เป็นบเคยแว่จากแต่ก็เลยแว่ลองเบิ่งก่อนนะมันสิเป็นเอาไายวะเลยพักกันมาแว่กินเข่ากินน้ำลองเบิ่งก่อนหน้าว่ะเราพี่น้องเนาะแว่พักพอนก็บ่ได้ไกด์กันเดี๋พี่น้องหายอยากแว่เดี๋ยวสักคนพี่น้องไรนี่แหละพี่น้องทางโคกมาโชกไส้กับมานีแหละพี่น้องมาแว่เลียนน้ำพึน เพราะว่าวันที่เส้าหกมีพี่น้องเด้อวันที่เส้าหกมีแหละสิฮหอดนี่แหละเดือนพฤศจิกายนนี่แหละพี่น้องกะสิเป็นบ้านงานบุญผาป่ากระถิ่นผาปายูบ้านลำพันธ์เราพี่น้องนอกพูแลทั้งภูแลทั้งสุยพูแลพี่น้องกะแวไปทั้งสุยพูแลกับแวไปทั้งสุยพูแลพี่น้องไปทั้งสุยเอ่อ ออเอาแค่แก่กอกเมืองจำพ่อน้องพี่น้องเนาะตัวพี่น้องบรรยาก,กาศเพิ่นโอ้มีหวัวสวนทักคุณตัวพี่น้องเนี่ยต้นปุ๋งวนทักแล้วประก,กาศเพแ่้วพี่อืน่นประกาศซ่อมเตัวพี่น้องเพี่นอิญประกาศซ่อมเด้วยพี่น้องเนี่ยดี่ละพี่น้องถ้าเหนื่นนอยก็เป็นเพื่อนเพื่อนมาพี่น้องเนาะครับหนก็เป็นเพื่อนเพื่อนท่านเองก็เป็นประกาศซ่อมเต้นปุ๋งขายโอ้เป็นนานเป็นนานเลยพี่น้องเนาะปุ๋ง ลายขนาดป้าทุกซื้อเพิ่นคลขายขอเพิ่นคลให้เพินปลูกหลายเพิ่นวะพี่น้องเนาะประมาณนี้ก็มาแว่หนุ่พี่น้อง,นนอง,นนองนเนาะแว่ขางทางห่างขางทางเออใส่นหน่อยก็ร่างว่าเสียออกหน้ามาพอด,ดีมาพอกันเนาะพี่น้องก็เลยแวะนั่งน้ำกันดินี่ละแล้ตามตามมุงแล้วจะสีแย่กินเขาจะค้ำ ต้องขนกวับไปละหโคก้พี่น้องนอถนนขึนะะ้นปักซองทั้งบนเลยขึ er. ้นปักซองเขามาหอดีค่ะหอดทั้งแวหน้าไส้หน่อยน้องพี่น้องนาะเอาก็สุแวนไปหน้าไส้หน่อยทางนั้นเป็นหน้าไส้หน่อยผสมบนหน้ามาเบิ้งแบ่ว่าสันเรื่องเรื่องแบ่ไวรายพี่น้องเฮ้ยมาแวเลยน้องพนนอง มิใช่ไกลไปไกลมากเลยล่องแว่ร่องบึงร่องหนองว่าพักนี่ยื่กตําบุ้งได้ยี่บนี่นะโอ้ยากเด้่ยขนาดนี้ไปนั่ไหนพักกันเลยยี่ตําบุ้งเลยอย่างนั่นพี่น้องเพื่อนๆนี่เพื่อนกับสิเก็บพักสดๆออกจากสวนมาให้กินก็ตําบุ้งพักนี่พี่น้องบนบนได้ฉีดยาดิพี่น้องบนได้ใส่สารเคมีนี่บุ้งกับเด็ปิดเอาได้ต้นมาตัมเลยพี่น้องนี่บรรยากาศท้องเพคน โอ้ยหักพี่น้องนะ้เขาไปไหนเพิ่นี้พวี่น้องเลาะเบิ่งข้างในมันเป็นอะไรน้ำผนวหน่องเนาะเออปั่นโอ้ปันน้ำอ้อยสดนี่น้พี่น้องนาะนี่นาะโอ้นี่นาอยู่ประมาณนี้มีอ้อยสดปันอ้อยน้ำอ้อยสด ท่านี้ก็บชิเป็นผักน้องพี่น้องเนาะผักเอ่อคนไทยเขื่อนยังวะนี่กงตุ่งบ่ผักกาดกงตุ่งเข้ามาเท่าเอินผักกาดซ่อมเมื่อวาเท่าเอิญนี่พี่น้องเนาะการที่อยู่ประมาณนี้ขั้นมาทางอาหารเพิ่นขั้นสั่งตามมะกุงแต่ที่ได้กินตามมุงก็ผักนี่เลยพี่น้องนี่แหละผักไอ้กาดซ่อมนี่แหละผักกงตุ่งผักกาดซ่อมนี่นะพี่น้องเนาะ ก็จะปิดสดสดล่างสดสดเพราะว่าเพิ่นรับประกันความปลอดภัยเพิ่นโบได้ฉีดยาพี่น้องเพิ่นเป็นเออใส่บำบัดธรรมชาติบำบัดก็คือใส่เมี่ยงไม้กินน้อนยังประมาณนี้ละนี่นพี่น้องนอ่นี่ยนี่พี่น้องเห็นมือเกิดมือเกิดมีผงมีตอมียังเลยพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่เนี่ยมันบำบัดกันเองเนาะพี่น้องเนอ่สิบมีนอนมีเชื้อราเนาะพี่น้องเนอ่นี่ยนี่เพิ่นก็ใส่ทุกนี่แหละมันมีเองมาเองมันเนาะพี่น้องเนาะไปอยู่ประมาณนี้ ต้นบอกพริกไปเก้าพ่นกับพิษไปตำอยู่ในหนีร่นนะครับมาพุ่งนะพี่น้องนนี่พุ่งพี่น้องนี่พ่นสบายพี่น้องไอ้พ่นพิษมาตำให้กินสดๆเลยจากต้นเลยพี่น้องนี่ปฏิพิษสดๆจากต้นมาสู่ตำสู่พี่สู่น้องเนาะพี่น้องนี่ขนาดก็มีผักหอมมี่พักท่านี้ก็เป็นเออผักกองถุงนี่แหละนะพี่น้องนี่ซื้อพ่นกับขายพี่น้องขอพ่นกับให้พ่นบริโภคกี่ที่ได้พี่น้องเด้อเป่นคนกันเอง เขาเต้นมาเย่บมายามเพิ่นเพิ่นว่ะบ่ซื่อกะบ่เป็นยังเพิ่นว่าซื่อกะบ่เป็นยังแร้วพี่น้องเพิ่นว่านอนี่เดี๋ยวเพิ่นปลูกอุ้ยงามหลายพี่น้องพักเพิ่นปลูกอุ้ยง่ามง่ามงามพี่น้องงามเพิ่นเก็บขายน้ำแน่แล่ะกะเก็บปากเพื่อนบ้านเพิ่นปลูกหลายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กะมีต้นดอกแคก็เป็นหมากเลยพี่น้องด้วยบ่เป็นตำเคยกินวัวพี่น้องตำหมากแค่พี่น้องตำหมากแค่นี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 ่คือดอกแคแน้วพี่น้องเนาะนี่ดอกแค่สดๆพี่น้องชิ้นสดๆนี่ เราแค่สดๆนี่ก็บยูบอม่านนี่เดี๋ยวก็บยูบะมาณนี่แล้วพี่น้องเนาะก็เป็นหมากเป็นหมากแล้วพี่น้องเนาะกับตั้มสุพี่สูุน้องกินตั้กินได้พี่น้องอ๋อหนี่งซุกลยตัวพุงนี่นะเนี่ยพี่น้องโอ้ยพว่เนี้ยไปกินซุกก็ได้กินนี่ไเนาะกำลังเทิมพี่น้องเนาะถต่ว่าพี่น้องมาเยี่ยมมายามเพิ่นกับว่าไหนว่ายินดีต้อนรับเพิ่นว่านี่แหละท่างโค้งโชคไส่นี่ยเราพี่น้องเนาะ บ้านไอ้นักร้องเขาใช่หน in, you know? ้อยใช่หน้อยเราพี่น้องเนาะแต่ที่อยู่บ้านนี่บิังได้มบ์บดได้ไหมก็บิังเดมบ์บดเนาะแต่อยู่ประมาณนี้โอ้อเป็นเรื่องแซ่บเถอะบัานนี้รสชาติสุสฟิมือเลยเนาะเต็มที่ อยู่ประมาณนี้อยู่โอ้อพี่เสียบด้ยกรุ้งสดพี่น้องนี่น่<ม>พี่น้องมากมากม,ม,มาเลยมยังไงเอา,า,าเอาลูกชิลคุณบอไม่ให้ลูกศิลปเท่าไลูกิมีใครอยูอ่แล้พี่นอ้องน่าดรามามีละพี่น้องเลยมาแวเพิ่นก็ได้น้อพี่น้องเนาะ แค่เพิ่นนี่แหละนี่นี่แหละมันก็มีห่อสมน,นี่ห่อสมหม,มูสมฟ้า,ฟาโอ้เยเพิ่นไหวต้นลับหลายพี่น้องนี่นี่พี่น้องเนาะโดยโดยเพิ่นจะเก็บผักทีสดพี่น้องนี่ได้พี่น,อน้องอ,อ,อ,อไหนวะเก็บสดสด,สดมาเลยออกจากต้นมาเลยเก็บสดสดออกจากต้นสู่จานแล้วก็สู่ปาก <c oughs> พ,กกนะพกกี่น้องเนาะมันจังแซ่บนะพี่น้องเนาะหอมดอกพะวนได้พี่นอนะ้องเด้อ นี่แหละโอ้ยพี่น้องเอ,อ้ยออบอด้ค่อยก็บบอด้แว่แต่หลุนเห็นอยู่ว่าอยากแว่มึงเด้วะขึ้นสิเป็นตาแสบเป็นตามวนแท้ปะก็เลยมาแวะเพื่อเราเบิ่งน้ำอ้อยนี่คือบอกออกมาสั่นไม่ขอเนี่ยนะจักจอกแก่หอนได้ได้เราหอยเนาะนี่นี่พี่น้องออมัน,นก,กน็สิแก่หอนได้อ๋ออ้อยแล้วโซนนี่เป็นหมาปูกลังบ้านอีกนี่นี่พี่น้องบอ,อดี้ซื้อเขาอีกทุกอย่างปลูก พี่น้องกเกษตรพ่อเพียงมีกระไดขึ้นลูกย่างปลูกเองมั้เราพี่น้องเนาะรับประกันเออเหนียดหลอดพืชล่างหามาสดๆเลยพี่น้องนี่กินได้พี่น้องกินได้หนิพืนล่างหามาสดๆดอ่าเนี่ยพี่น้องนี่ยเป็นพ,พืนล่างมาสดๆพี่น้องนี่นีๆๆๆๆๆๆ่นี่นี่เราพี่น้องเนาะเออพักสดๆให้กินกับตำบังคุ้งโอ้ยฮะพี่น้องเดี๋ยวเอาเลยเด้๋พี่น้องอาหารสั้าเลยบริการพี่น้องอาหารสั้าซะ อาหารเช้าลูกอาหารเช้าเนี่ยเนาะพี่น้นองเนาะอาหารเช้า,ชาเขากะอยู่ประมาณนี้เอ,อาไม่กินเลยยังเลยเปลี่ยนไก่ไปเลยครับพ่อบอก <c oughs> เอาลูกชิ้นบอกโอิ่มกับพีเอาอ่าโบอิมจะขอไปเอาเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ก็กสิกินเข้าซะก,ก่อนนี่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้นี่แล้วมาแวะกินข้าวอยู่ข้างทางพี่น้องเนาะบุหัว <c oughs> เพ้นเห็ด <c oughs> เออพ่อเพียงเกษียณพ่อเพียงพี่น้องพี่น้อง เคลิปนี้กะสิสรุปไว้ซมี่สะกอนน้องพี่น้องเนาะเกษตรพ่อเพียงของเพื่อนมาแวยเพื่อนน้องน้องเไม่ไปกินเขาแล้วพี่น้องเนาะคลิปนี้กะสิสรุปไว้ซมีก็ขอขอบใจไปทั้งเอฟซีบอฟังเล่าและฟังไทยน้องพี่น้องเนาะและผู้ที่อยู่โกทอมมอและผู้ที่อยู่ต่างประเทศน้องพี่น้องเนาะคลิปนี้กะสิสรุปไว้ซมี่สะกอนพูดเพื่อเฉะมุมหนึ่ง อ่ะยิ้มนีกันทีสรุปเว้ยสำนีๆซักคนด้วพี่น้องด้วอ่ะย่าเจ็บย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี